รอบที่แล้วเรานำเสนอข่าวของโนเกียไปนะครับคุณผู้ชมว่ามียอดขายที่ดีขึ้นนะนำทัพโดย feature phone แต่คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โควิดเริ่มคลายตัวแล้วเนี่ย ใครทำได้ดีมากแค่ไหน จะมีมือถือที่คุณเชียร์อยู่ตรงไหนของแต่ละทวีป วันนี้เราจะไปเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
ขอบคุณรูปทั้งหมดนะคะจากเว็บ
stepgeek。
SamMobile นะคะก็จะเป็นเว็บที่เป็นเกี่ยวกับด้านของ Samsung เป็นหลักเลยนั่นเองอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันนะคะทุกวันนี้เราคงเห็นสมาร์ทโฟนนะคะกลับมามียอดขายที่ดีขึ้นอยู่เล็กน้อยนะคะเพราะว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยต้องบอกว่าทำให้ยอดขายของแต่ละเจ้านั้นลดลงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกแบรนด์ก็มีการปรับกลยุทธ์กันเป็นการใหญ่โดยเฉพาะการค้าขายออนไลน์เรามาดูดีกว่าว่าแต่ละแบรนด์ทำได้ดีขนาดไหนในทั่วโลกใน quarter ที่หนึ่งหรือว่าไตรมาสแรกค่ะนี่คือกราฟแรกนะคะเขียนว่า global smartphone shipments market share นั่นเองเราจะเห็นว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นยอดขายนั่นเองจริงๆแล้วกราฟตัวนี้มาจาก Counterpoint นะคะเราจะเห็นได้ว่า Samsung เนี่ยนำมาโด่งเลยอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามด้วย Apple นะคะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Xiaomi สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ Oppo นะคะเจ้าแห่งเซลฟี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ vivo กล้องหลังเทพเจ้าเหลือเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและ Huawei ก็ลดลงเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนสาเหตุแทบไม่ต้องพูดด้านล่างเขาเขียนว่าอะไรบ้างเรามาอ่านให้ฟังค่ะรอบแรกเขาบอกว่ายอดขายของสมาร์ทโฟนเนี่ยเติบโตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกันแบบ year on year หรือว่าปีต่อปีแต่ว่าลดลงนะคะเมื่อเทียบเป็น quarter ต่อ quarter เนี่ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ก็ยังสามารถที่จะทำยอดขายไปถึง สามร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าสี่ ล้านเครื่องนะคะทั่วโลกรวมทุกแบรนด์นะคะในไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตลาดอินเดีย smartphone market เนี่ยหรือว่าตลาดของอินเดียเนี่ยมีการลดลงนะคะในช่วงไตรมาสที่สองแต่อย่างไรก็ตามแต่เนี่ย Xiaomi ยังคงนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งในอินเดียนะคะด้วยยอด Market Share สูงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเติบโตขึ้นเมื่อเทียบเป็นรายปีถึง แปดเปอร์เซ็นต์ และนำทัพโดย Redmi เก้า Series นั่นเองใครใช้อยู่แอบยิ้มเลยละสินะจ๊ะต่อมาที่ Samsung นะคะยังคงครองยอดขายอันดับหนึ่งนะคะในฐานะ World Biggest โอ อี เอ็ม นั่นเองก็คือผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในโลกนะคะแทนที่ของ Apple ไปเรียบร้อยจริง Apple จะขายดีในช่วงไตรมาสที่สี่ของแต่ละปีนะคะเพราะว่าเขาออกมือถือใหม่มาทุกคนก็จะแบบแห่กันไปซื้อมาขายกันเต็มไปหมดซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพอไตรมาสถัดๆมาเนี่ย Samsung ก็จะกลับมาแซงอีกเพราะ Samsung ก็จะออก flagship แล้วก็รุ่นใหม่ๆในช่วงมกรานะคะมันจะวนเวียนกันอยู่แบบนี้แต่อย่าไปซีเรียสมากนะคะเราก็เป็นผู้บริโภคเราก็เลือกที่เราชอบแล้วกันต่อมาบรรทัดสุดท้ายเขาบอกว่าในยุโรปเนี่ยยอดขายของ Apple นั้นมีการลดลงนะคะจากการเจริญเติบโตอย่างมากเลยของแบรนด์ Samsung แล้วก็แบรนด์จากประเทศจีนนะคะใช้คำว่า Chinese โอ อี เอ็ม นั่นเองอย่างเช่น Xiaomi Oppo แล้วก็ realme นั่นเองเรามาดูกันต่อไปว่ากราฟถัดไปบอกอะไรเราบ้างนะคะกราฟถัดไปเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเทียบเป็นภูมิภาคเนี่ยทางด้านเอเชียเนี่ย vivo เนี่ยครองยอดขายอันดับหนึ่งเลยโอ้โห มีเอเชียนะคะ Oppo อันดับสองนะคะ Xiaomi เนี่ยอันดับสาม Apple อันดับสี่ แล้วก็ Samsung นั้นเป็นอันดับห้าค่ะ อันนี้เฉพาะทวีปเอเชียนะคะ ต่อมาที่ North America หรือว่าอเมริกานั่นแหละนะคะ Apple นะครองยอดขายสูงสุดที่ ห้าสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็น Samsung นะคะ แอล จี ยังมีปะปลายเนาะแต่จะเห็นว่า สอง เจ้านั่นแหละที่คนใช้กันเยอะที่สุด แล้วก็จะเห็นว่ามือถือจากแบรนด์จีนเนี่ยไม่ได้รับความนิยมใน North America เลยด้วยซ้ำนะคะ ต่อมาที่ยุโรปนั่นเองนะคะ Samsung เนี่ยพุ่งกระฉูดเลยที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามหลังมาด้วย Apple นะคะติดติดกันไม่ห่างกันมาก Xiaomi นะคะอยู่กลางๆแต่ว่า Xiaomi เนี่ยบุกตลาดยุโรปได้แล้วนะคะ ส่วน Oppo กับ realme เนี่ยจริงๆ Oppo พยายามมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเหมือนกันนะ อันนี้น่าดูแอบตกใจเหมือนกันนะ แสดงว่าเราได้เห็นเลยว่าทางด้านของ North America แล้วก็ยุโรปเนี่ยยังคงไม่ค่อยนิยมมือถือจากประเทศจีนสักเท่าไหร่ แต่ว่า Xiaomi เองเนี่ยกลับสอดแทรกตัวเองเข้ามาใกล้เคียงกับ Apple ได้เหมือนกันนะในยุโรป ถือว่ามาแรงไม่ธรรมดานะ แม้ว่าจะเป็นแบรนด์จากประเทศจีนแต่ แม่มาแรงจริงราคาเขาดีด้วยแหละ ต่อมานะคะทวีปที่สี่นะคะลาตินอเมริกานั่นเองนะคะลาตินอเมริกาก็คืออารมณ์แบบบราซิลอาร์เจนตินาอะไรแบบนี้นะคะก็คืออเมริกาใต้ซัมซุงเนี่ยนำพุ่งโด่งมาเลยที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะโมโตโรล่านะคะโอ้นี่ไม่น่าเชื่อนะมาอันดับสองเลย Xiaomi นะคะตามมาห่างๆนะคะอันดับสาม แอล จี โอ้มียอดขายตัวนี้ด้วยนะคะ แอล จี แล้วก็ ซี ที อี นะคะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่า Samsung นั้นฮิตที่สุดตามมาด้วย Motorola นั่นเองเนาะต่อมานะคะก็จะเป็น Middle East นั่นเอง เอ็ม อี คือ Middle East นะคะส่วน A นี่คือแอฟริกานั่นเองทุกคนก็คงจะทราบจากตรงนี้เลย Samsung ยังคงครองยอดขายอันดับหนึ่งแต่อันดับที่สอง Tecno นั่นเองนะคะ Tecno เนี่ยจริงๆแล้วเขาน่าจะคิดเป็นเชิงบริษัทเลยมากกว่าเพราะว่า Tecno เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตทั้งตัว Infinix ด้วยแล้วก็ Tecno Mobile ด้วยเหมือนกันนะคะรับไปที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Xiaomi สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางด้านของ itel นะคะ เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Oppo เนี่ยรับไปที่ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะอาจจะดูน่าเบื่อนะแต่มีสนุกดีนะลุ้นๆกัน Global Feature Phone Shipments Market Share นะคะมาดูกันว่า Feature Phone ของเจ้าไหนขายดีที่สุดนะคะอันดับที่หนึ่งเลยนะคะก็คือมือถือที่ชื่อว่า itel นั่นเองใครที่ไม่รู้จักเนี่ยอยากจะบอกว่า itel เนี่ยมีวางขายในประเทศไทยด้วยนะแต่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะคะของยอดขาย Feature Phone อันดับที่หนึ่งเลยนะคะรับไปที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอช เอ็ม ดี Global หรือว่า Nokia ของเรานั่นแหละนะคะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ Tecno นะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Samsung เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Lava นะคะ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองมาดูกราฟสุดท้ายกันนะคะเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยในตลาด feature phone เนี่ยใครที่ขายดียังไงบ้างนะคะอินเดียเนี่ยจะนิยม itel กับ Samsung เป็นหลักนะคะ เอช เอ็ม ดี Global ที่ดูแล้วแบบจริงจังเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไปได้ไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่ในอินเดียนะคะ Rest of Asia ก็คือเอเชียนั่นแหละนะทั้งหมด เอช เอ็ม ดี Global หรือว่า Nokia เนี่ยยึดเลยแสดงว่าคนเอเชียกับ Nokia เนี่ยชื่อมันคุ้นเคยกันนะของมันคุ้นเคยกัน North America นะคะจะเป็นโทรศัพท์จาก Alcatel นั่นเองนะคะต่อมาเป็นยุโรปนะคะก็จะเป็นทาง Nokia เหมือนกันแน่นอนว่า Nokia เนี่ยชื่อมันติดตลาดทางด้านยุโรปแล้วก็เอเชียอยู่แล้วนะคะต่อมาเป็นลาตินอเมริกาเนาะก็เป็น Alcatel นะคะแล้วก็ทางด้านของ Middle East ตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ itel แต่ว่าตามมาแบบพุ่งกระฉูดด้วย Tecno แล้วก็ เอช เอ็ม ดี Global เนี่ยตามอยู่กลางๆเหมือนกันนะคะ และนี่คือสรุปยอดขายทั้งหมดนะคะของมือถือสมาร์ทโฟนในไตรมาสแรกของปีนี้นั่นเอง เราจะเห็นได้ว่า Samsung เองยังคงครองยอดขายอันดับหนึ่งของโลกเหมือนเดิมนะคะ ในหลายๆภูมิภาคเลย แต่เราก็จะได้เห็นถึงกราฟบางตัวที่สะท้อนให้เห็นว่ามือถือแบรนด์จีนนั้นไม่สามารถตีตลาดอเมริกากับยุโรปได้ง่ายสักเท่าไหร่ คราวนี้เนี่ยเรื่องของสาเหตุมันก็พูดกันไปต่างๆนานานะคะ ในเรื่องต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้เอาไว้ว่ามือถือจากจีนเนี่ยตีตลาดได้หนักจริงๆในเอเชียนะคะ แล้วก็ทางด้านของถ้าเป็นลาตินอเมริกา แล้วก็ทางด้านของ Middle East หรือแอฟริกาเนี่ยถือว่าทำยอดขายได้ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าทางยุโรปกับ North America เนี่ยยังคงต้องสู้กันต่อไป แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่า feature phone ยังไม่ตายนะคะ ยังคงขายได้ไปเรื่อยๆ จนทุกคนที่ใช้สมาร์ทโฟนอาจจะงงๆว่า feature phone เนี่ยนะ ใช่ค่ะ feature phone นี่แหละที่หลายๆคนเขาอาจจะไม่ต้องการ บางประเทศไม่ได้มีกำลังที่จะซื้อมือถือ สองถึงสามพัน หรือ สี่พัน บาทด้วยซ้ำตรงนี้ feature phone ยังคงมีที่ว่างให้กับเขาเสมอ และนี่คือรายการ Step News รายการข่าวสารไอทีสั้นๆ ที่จะทำให้คุณพบกับข่าวสารภายในเวลาไม่กี่นาที ถ้าเกิดคุณชอบคลิปแบบนี้ลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับ Step Geek ของเราด้วย จะมีข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆเลย เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย